สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หอสมุดกลางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ ภายในอาคารจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะวันเวลาและการเปิดบริการของห้องสมุดนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิดบริการ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์จะเปิดบริการ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอ่อถ้าเป็นช่วงหยุดซัมเมอร์จะเปิดบริการ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ห้องสมุดจะหยุดให้การบริการวันนักขัตฤกษ์ค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับอาจารย์บุคลากรและบุคคลภายนอกนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทำตาม ห้า ขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอาหารและเครื่องดื่มไม่สามารถนำเข้ามาในห้องสมุดได้ค่ะ ค่ะ และเมื่อเราได้ คิว อาร์ Code แล้วเราก็จะมาสแกน เพื่อที่จะสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ในภายในห้องสมุดของเราได้นั่นเองนะคะ และเรามาดูกันเลยว่าภายในห้องสมุดจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ พื้นที่ให้บริการชั้นหนึ่งจะมีโซน เอ หนึ่ง บี หนึ่ง และ ซี หนึ่ง ชั้นสองจะมีโซน เอ สอง บี สอง ซี สอง ชั้นสามจะเป็นโซน เอ สาม บี สาม ซี สาม ชั้นสี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับสารสนเทศนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้นสองโซน บี สอง นะคะ จะเป็นหมวดเกี่ยวกับหนังสือทั่วไปภาษาไทย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็นความรู้ทั่วไป หนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็นปรัชญาค่ะ สองศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็นศาสนา สามศูนย์ศูนย์ จะเป็นสังคมศาสตร์ และ สี่ศูนย์ศูนย์ จะเป็นภาษาศาสตร์นะคะ ค่ะ นี่นะคะเป็นห้องสมุดกฎหมายนะคะ แต่ว่าห้องนี้นะคะ งดใช้เสียงค่ะ แล้วก็ห้ามนำอาหารเข้ามาทานด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นไปชั้นสามนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าชั้นสามจะมีอะไรบ้างค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่โซน บี สามค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้ามาดูโรงภาพยนตร์นะคะ เราก็ต้องมาดูตารางภาพยนตร์ในแต่ละเดือนกันก่อนนะคะ จะเริ่มเวลากี่โมง และสิ้นสุดเวลากี่โมง วันที่เท่าไหร่เราต้องมาดูให้ในแต่ละเดือนนะคะ
อันนี้จะเป็นห้องมัลติมีเดียนะคะ เราก็เข้าไปดูกันเลยนะคะว่าด้านในอ่ะจะมีอะไรบ้าง จะมีอะไรให้ศึกษาหาความรู้ได้บ้างค่ะ นะคะ ก่อนที่เราจะใช้ iPad นะคะ เราก็ต้องลงชื่อใช้บริการกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะขึ้นไปดูว่าชั้นสี่มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะห้องนี้นะคะ เป็นห้องสำหรับเล่นเกมนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินและสนุกสนานค่ะ ไว้สำหรับอาจารย์ผู้สอนที่จะมาสอนก็ได้นะคะ เป็นห้องแห่งการเรียนรู้ค่ะ ค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นบริการยืมและคืนหนังสือค่ะ ค่ะเมื่อเราได้ความรู้หรือได้หนังสือที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ออกได้ทางประตูทางออกได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนในห้องนี้นะคะ จะเป็นห้อง Relax Room นะคะ สามารถนำอาหารเข้าไปได้ค่ะ ส่วนในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง Relax ค่ะ สามารถนำอาหารมารับประทานได้ สามารถส่งเสียงดังได้นะคะ แบบ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบ Relax ค่ะ ทำอะไรก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมาใช้ห้องสมุดกันเยอะๆนะคะ ไว้มาศึกษาหาความรู้กันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย